เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ID เท่านั้น ใส่โค้ด kha'zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด kha'zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
My body went numb like a minute ago. I can't feel a thing from my head to toe. I lost my mind, man, I'm out of control. I can't stop, no, thinking I'm about to blow.
โอเคครับผมการสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Kha'Zix เฟรัสให้เพื่อนได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผมหรือ Kha'Zix The Flash นะครับผมที่ผมคิดค้น build นี้ขึ้นมาเองนะครับผมซึ่ง Kha'Zix The Flash เนี่ยเป็น Kha'Zix ที่ผมชอบเล่นมากนะเพราะว่ามีความปั่นป่วนมากๆแล้วก็ปั่นหัวศัตรูได้โคตรจะดีเลยซึ่งมันจะเกรียนขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวแวะเลนกลางสักหน่อยนะถ้าเกิดซินด้า stun โดนเดี๋ยวจะเข้าเลยนะครับผม โอเคเวลา stun โดนเลยครับผมแต่ว่าเข้าช้าไปหน่อยนะคือตัวแอนนี่มี stun ด้วยนะถ้าเกิดเข้าไปมีโอกาสที่จะโดนสวนอยู่ไม่เป็นไรครับผมเดินกลับมาเอาปูตรงนี้ก็ได้นะ แล้วเลนบนครับฟิโอล่ากับไอเรียกำลังบวกกันอยู่เดี๋ยวไปแจมซะหน่อยอ้าวแต่ตัวของฟิโอล่าเก็บ first blood ไปแล้วนะแต่ผมอยากได้ตัวของเพจป้อมว่ะแต่ก็กลัวตัวของ buff แดงจะโดนเวทนะแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาเงินก่อนละกันนะโอกาสมีละอีกอย่างก็โผล่มาแล้วครับ คิดแล้วต้องทำเลยนะครับผมถ้าเกิดเดินกลับไปอันนี้ถ้าโดนเวทไปเข้ากับเสียหมดเลยโอเคก็น่าจะได้เพจป้อมเพจนึงครับเดี๋ยวอีกนิดนึงโอเคถอยเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเผื่อกันแบบว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้เอา buff แดงนะจะได้ไปเอานะครับกลัวเขาไปเวทนะครับเพราะเราไม่รู้ป่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนนะเอาแล้วไอเรียเข้าฟิโอล่าอีกแล้วต้องช่วยเพื่อนก่อนครับจังหวะนี้โอเคครับผมน่าจะได้อีกหนึ่ง kill หรือเปล่าแต่เขาแฟดออกไปแล้วครับเจ้าแต่ฟิโอล่าแฟดตามเข้าไปครับโอ้เก็บไปหนึ่ง kill ครับช็อตนี้บอกเลยว่าฟิโอล่าคุ้มจัดๆเนี่ยรีบกลับไป buff ตัวเองก่อนดีกว่าตอนเนี้ย โอเคครับผม buff แดงผมยังอยู่นะแล้วก็ฟาร์มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเวล5แล้วเดี๋ยวผมจะอีวอนตินะครับผมแล้วก็ทำการ gank เลนกลางนะตัวของแอนนี่ค่อนข้างลึกนะครับตอนนี้จะได้ทำให้เลนของเราได้เปรียบเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแบบนี้เลยแกโดนแน่แกไม่รอดแน่นี่ไงตายไปอีกหนึ่งตัวครับสำหรับตัวของแอนนี่นะเป็น kill ของซินด้าไปครับผมตอนนี้เลนบนกับเลนกลางเราน่าจะได้เปรียบแล้วนะ โอเค Kha'Zix สายเนี้ยมันค่อนข้าง gank ดีนะเอ้ยราคามิวเข้ามาชิปหายแล้ว buff ฟ้าผมโอเคแต่ผมได้ไงอะไรอะไรจะมาเตะผมเหรอได้ดิเดี๋ยวผมบอกเพื่อนแล้วมาดิแล้วตัวฟิโอล่ากำลังเดินมาแล้วนี่ไงไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่อ้าวแล้วโหแฟดไปข้างนอกรอดปะวะเนี่ยโอเคกระโดดผมมาพอดีแต่ซินด้า stun สวยครับแล้วตัวของซินด้าได้ไปอีกหนึ่ง kill นะโอเคคุ้มมากๆครับตอนนี้คือลูลูมาไกลมากนะมาจากเลนล่างเลยทิ้ง carry ไปแล้วแต่ว่า carry เราเป็นแคลรินเนี่ยสบายครับผมตัวของไอเรียพยายามจะสู้นะเดี๋ยวผมรอครับได้ไหมยิงดักไปครับผมโอเคแต่ตัวของฟิโอล่าฆ่าได้ไปก่อนนะเมื่อกี้ยิงดักกันไว้เผื่อเขารอดนะครับผม เพราะว่าผมจะเปิด Rift นะครับสำหรับตอนนี้อ้าวแล้วตัวของซินด้าโดนคามิวนะต้องช่วยครับต้องช่วยอ้าวแต่ว่าแอนนี่ตายเป็นที่เรียบร้อยโดนซินด้าสวนซะงั้นอ้าวแล้วคามิวแกไม่รอดแน่ช็อตนี้โอเคโดนเฉาะตายไปครับผมอ้าวกลายเป็นช็อตที่คุ้มเสยนะครับผมแบบเฉยเลยโอเคเดี๋ยวเปิดริพอร์ก่อนเลยนะตอนนี้คือเราเปิดอะไรก็ได้นะแล้วตัวของไอเรียโดน kill ไปอีกแล้วครับคือตอนนี้ฟิโอล่าเราเกิดจัดๆแบบหยุดไม่อยู่แล้วนะก็น่าจะได้ Rift ตัวนี้อย่างชัวร์เลย เดี๋ยวปล่อย Rift เลนกลางนะครับผมให้ Rift ชนป้อมแล้วเดี๋ยวเอามังกรต่อได้เนี่ยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาไปตายกันนะโอเคเดี๋ยวผมกดปล่อยไปเลยครับแล้วก็ตีไปเลยเพราะเรามีลูลูแล้วลูลูไวโกใส่ให้เราด้วยครับตัวของแอนนี่กำลังทำยังไงแต่ว่ากันไม่ได้แล้วเพราะผมตีถึงเกณฑ์แล้วครับ Rift ชนแตกแน่นอนการันตี first turret นะครับเก็บมังกรต่อ แล้วมังกรดินตัวแรกนะครับผมของเกมนี้ก็ตกเป็นของเรานะฝั่งตรงข้าม timing มั่วจัดเลยนะเพราะว่ามาตายกันต้นเกมนะมาเสียทรงกันแต่ตอนนี้ผมปิดหลังแอนนี่ได้นะถ้าเพื่อนจะใส่สุดนะแต่แอนนี่ stun ไปแล้วด้วยแบบนี้ไม่รอดแน่นอนครับผมอ้าวแล้วมีเขามีแฟดเหรอแต่ผมมีกระโดดไงนี่ไงแกไม่รอดหรอกเพราะเราเป็น kha'zix The Flash นะครับผม kha'zix ที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มต่อก็ได้นะตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทำนะครับผมก็ตอนนี้ครับเดินเกมสบายครับเพราะเลนเราสามารถชนะได้ทุกเลนเลยนะผมนี่ลอยตัวเลยครับ เดี๋ยวมา gank เลนล่างซะหน่อยนะตัวของเคทลินไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าขอเก็บปูตรงนี้ก่อนนะเพราะปูมันยังมีอยู่นะปูตรงนี้เก็บได้เก็บนะเพราะมันโซนพื้นที่ให้เราทำให้เราเดินเกมง่ายขึ้นและทำให้ป่าฝั่งตรงข้ามนะมีพื้นที่ในการเล่นน้อยลงด้วยนะโอ้โหแต่เลนล่างครับอะไรครับเนี่ยมีแต่ control ward เต็มไปหมดเลยผมต้องเคลียร์ให้หมดนะครับผมเพราะว่าวอร์ดเนี่ยมันทำให้เปิดเผยตัวเรานะทำให้เขารู้ timing เรานี่ครับผมโอเคแต่ว่าสแกนวอร์ดหมดพอดีน่าจะไปเช็คตรงหญ้า blue เดี๋ยวลองดูตรงนี้ซิมีวอร์ดอีกไหมตีไปครับผมไม่มีอุ้ยเกือบโดน Piercing Arrow เนี่ยฝั่งตรงข้ามน่าจะยิงเช็คมาไปว่าหญ้าข้างหน้านี้น่าจะไม่มีวอร์ดนะแต่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปอยู่ดี โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ทำยังไงดีเอายังไงดีตอนนี้แอนนี่ไหมโอเคแอนนี่ถอยครับหรือถ้าว่าแถวนี้มีวอร์ดว่าพอเราวิ่งขึ้นมาแอนนี่ถอยเลย ยังไงยังไงโอเคน่าจะมีวอร์ดนี่ครับผมเลล่างครับผมตัวของทางฝั่งตรงข้ามก็ถอยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้ตอนนี้คือไม่มีใครกล้าบวกไม่มีใครกล้าอะไรเลยนะเพราะว่าเกมเราค่อนข้างนำมากๆนะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นรับโอ้โหจะโดน Piercing Arrow ยิงไปเจ็บเนี้ยเจ็บอยู่เนอะ โอเคครับผมจังหวะนี้ทีมเราอทางด้านเลนกลางนะเลนล่าง creep ดันสูงนะเพราะฉะนั้นผมจะแอบมาเนียนตรงนี้คนเดียวนะเพราะผมเป็น kha'zix ที่เร็วที่สุดในโลกนะผมสามารถหนีได้อยู่แล้วนะครับโอเคแล้วเขาเหมือนจะออกันตรงกลางว่ะเหมือนตรงกลางจะมีมวยเกิดขึ้นนะแล้วเลือดฝั่งเราเหลือน้อยมากแล้วตัวของคามิวมากันผมว่ะ โอเคแต่ว่าฝั่งเรานะฆ่าตัวของสเวนไปได้แต่ว่าตัวของฟิโอล่านะก็โดนตัวของวารัส shutdown ไปครับตัวของคามิวกำลังเดินไปซ้อนเพื่อนแล้วแต่ผมขอเวทกบตรงนี้ก่อนละกันอ้าวแล้วไอเรียโผล่มาตรงนี้ผมว่าผมเอาตัวของไอเรียได้อยู่นะครับเดี๋ยวโดดใส่เลยนะไม่ไงมาดิแต่โดนตันแต่ไม่เป็นไรครับไหวอยู่ครับลูลูก็มานะตีโดนไวโกนกไปอีกทีครับผมโอเคครับตัวของไอเรียไม่น่าจะเกิดแล้วแหละเพราะตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยนะเดี๋ยวอุ้ย นี่แล้วหลบได้ไงโอ้โห kha'zix ซิกแซกครับผมโอเคแต่ว่าถอยดีกว่านะเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับ ulti ไม่มีจุกแล้วกลับบ้านดีกว่า แล้วช็อตนี้ครับเขาอยู่ทางด้านเลนบนกันเยอะมากนะและตัวของแคทลินกำลังดันล่างอยู่และตัวของคามิวอยู่ทางด้านเลนกลางเดี๋ยวผมช่วยตัวของแคทลินดันป้อมตรงนี้นะพอได้ป้อมตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับมาเอามังกรนะแต่ตัวของฟิโอล่าตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค น่าจะได้ป้อมตรงนี้อยู่นะ เพราะว่ามีตัวของแคทลินนะที่ช่วยหลอยบ้านได้ โอเค ผมจะช่วยรีบเพื่อนตีนะ มา มา ตีครับ ตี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 โอเค ได้มังกรน้ำแข็งแน่นอนครับ จังหวะนี้เพราะตัวของไอเรียอยู่ทางด้านเลนบนแล้วตัวของแอนนี่ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะ fight เราค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะเกมนำอยู่ โอเคครับผมมังกรน้ำแข็งได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ขอ warp กลับบ้านไปออกตัวของพ่อคุมก่อนนะ จังหวะนี้ครับ เดี๋ยวรอดักฆ่าสักคนหนึ่งนะเผื่อมีใครเดินหลุดมานะ โอ้โห แล้วเขาเปิดตามองเห็นเราเฉยเลย โอ้โห timing ก็เป๊ะเกินนาย หรือมีวอร์ดตรงนั้นวะ โอเค แต่ฝั่งเราไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะช็อตนี้ ตัวซินด้ายังไม่มานะครับผม อุ้ยแล้วไรล่างโดนกระหน่ำนะครับผมตัวของหมีนะแบบว่าเก็บกดความแค้นนะครับผมโอ้โหแล้วมีทั้งวอร์ดมีทั้งเปิดพุ่มมาอีก โอเค ตัวของสเวนมาไม่ให้เคลียร์วอร์ดอันนี้รักวอร์ดเท่าชีวิต slow ดักเราข้างหน้าอีกครับมีกระโดดมาเตะเราจังหวะนี้แต่เราจุกมาทางด้านหลังชิปหายแล้วแต่ตัวของลูลูเราจุกไม่ได้ลูลูจะเดินมาช่วยเราตายเองซะงั้นโอ้ยเพื่อนเราขอโทษเฮ้ยแต่ตัวของวารัสครับผมดีนะกระโดดถอยออกมาก่อนแม่เมื่อกี้โดนล็อกตายโดน shutdown แน่หันมาเก็บปูตรงนี้นะแต่ตัวของเคทรินตายไปกับตัวของลูลูนะตัวของไอเรียนะครับน่าจะแบบว่าอยากเอาคืนนะแต่ว่าผมขอปูตัวนี้แล้วก็ถอยนะเฮ้ยแล้วเพื่อนเราเข้าไปบวกกันเหรอทำไมอะไรยังไงโอเคยังรอดกันอยู่นะตกใจเมื่อกี้นึกว่าฟิโอล่าเข้าไปนะเห็นจากแผนที่ และเพื่อนเรามีมวยกันอีกแล้ว บวกกันไม่พักเลยนะครับผมโอ้โหและแอนนี่เปิดสวยจัด2ตัวตรงนี้จะตายนะครับผมเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปเอาแล้วเจอตัวของวาร่าครับเจอเป้าหมายครับผมจูครับพยายามจูเข้าไปโอเคได้อยู่ครับได้อยู่เอาหลุดมาคนเดียวแบบนี้ก็ตายเดี๋ยวไม่มีคนกันเดี๋ยวจูอีกทีครับแล้วไอเรียแฟด ulti ครับผมช็อตนี้บอกเลยว่าผมจูหัวโยกนะโอเคผมเวล13แล้วขออีโวปีกนะเพื่อความนัวนะครับโอเคตัวของสเวนนะไม่น่ารอดนะหรือเปล่าช็อตนี้เพื่อนเรากำลังนัวกันอยู่แต่ตัวของคามิวกระโดดเข้ามาจังหวะนี้กระโดดใส่ใครไม่รู้กระโดดใส่ตัวของเคทรินนะครับผมแต่โดนตัวของซินด้า burst ตายไปนะสำหรับตัวของคามิวตัวของไอเดียกระโดดเข้ามาอีกทีนึงผมกระโดดโอ้โหแต่กระโดดไปคนละทิศคนละทางแต่ว่าช่วยตัวของซินด้าไว้ได้นะครับผมโอเคครับผม แหมเป็น fight ที่ค่อนข้างนัวมากๆนะช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามตายถึง5ตัวแต่ฝั่งเราแลกไปตัวของ carry ตัวเดียวนะโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดันไปผมกลับมาบารอนได้นะแล้วก็เรียกเพื่อนให้มาช่วยอีกทีนึงนะโอเคเดี๋ยวดูสัญญาณการเดินเพื่อนก่อนโอเคเพื่อนบอกกำลังมาครับงั้นกระโดดใส่บารอนไปเลย โอเคครับผมได้บารอนนาชอตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมกลับบ้านไปออกตัวของซาริด้านะเพื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นหนีเราได้ยากขึ้นอีกนะ โอเคครับผมเยาวชนกำลังมีปัญหานะ kha'zix เดอะแฟตกำลังพุ่งไปหานะตัวของแอนนี่เดินลึกมาแบบนี้ไม่น่ารอดครับกระโดดปาดหัวขาดไปครับผมอุ้ยจะมีอุ้ยอุ้ยใคร warp อยู่ใคร warp อยู่กระโดดปาดไปหนึ่งที่ผมจะโดนตัวของเคทรินยิงตายไปนะครับผมโอเคฝั่งข้ามตายถึง2ตัวนะแต่ตัวของทางด้านเลนบนนะคามิวกับฟิโอล่ากำลังซัดนัวกันอยู่แต่ทางด้านเลนกลางเนี่ยเพื่อนของเราก็นัวเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่มีโค้ดเล่นแล้วแต่ผมยังมีเฟสรัดอยู่นะครับผมแต่โดนล็อกขาจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับมีก๊อก2ครับตัวทองนะตัวของวรัตกำลังพยายามดิ้นแบบทุรนทุรายอยู่นะแต่ก็ไม่น่ารอดเป็นที่เรียบร้อยเหลือตัวของสเวนตัวเดียวครับผมโอเคไม่น่าจะรอดครับโดนเพื่อนเราเก็บ kill ไปอย่างสวยงามนะก็ฟิโอล่าก็ดันบ้านแบบช่ำๆเลยนะไม่มีใครหยุดเขาได้นะคือตอนนี้ฟิโอล่ากดเลนตั้งแต่ต้นเกมเลยคือเจอทีมดีอะไรก็ดีไปหมดเลยนะสุดยอดมากๆเลยนะครับผมสำหรับตานี้นะก็เป็น kha'zix เดอะแฟตที่เจอทีมดีนะแล้วก็เดินเกมไวด้วยนะซื้อซ้อนเพื่อนทันตลอดนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่า meta เนี่ยผมแทบไม่ได้จับ Kha'Zix เลยนะซีซั่นนี้คือแบบจับ Kha'Zix น้อยมากๆนะนานๆจะได้มีคอนเทนต์มาทำให้เพื่อนดูนะได้มาทำ side season ด้วยนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Kha'Zix The Flash นะเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กันหรือเปล่านะถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม